คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ผลการ ลงคะแนน ให้ความเห็นชอบ บุคคลซึ่งสมควรได้รับ การแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ยี่สิบ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเป็นพิเศษ ในวันศุกร์ที่ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง นายอนุทินชาญวีรกูล ได้คะแนน สามร้อยสิบเอ็ดคะแนน อันดับสอง นายชัยเกษมนิติสิริ ได้คะแนน หนึ่งร้อย ห้าสิบสองคะแนน งดออกเสียง ยี่สิบเจ็ดคะแนน มีผู้ลงคะแนนทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ เป็นอันว่า นายอนุทินชาญวีรกูล ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้น ที่ประชุม มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งให้นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ตาม รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณกรรมการ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ต่อไปครับ ตามที่พวกเราตกลงกันไว้ นะครับ ในวาระ ประชุมวาระพิเศษในวันที่ห้ากันยายน นะครับ หลังจากเลือกตั้งแต่งตั้งผู้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ท่านประกรณ์วุฒิเห็นยกมือเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกอบวุฒิดวงพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านครับก็ข้อตกลงนะครับของทุกพรรคการเมืองจริงๆเป็นข้อตกลงที่ ตกลงกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการนัดหมายประชุมเป็นพิเศษตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็แล้วก็วันนี้ก็ได้รับการยืนยันจากทุกพรรคการเมืองนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการพิจารณานะครับร่างกฎหมายนะครับร่างกฎหมายพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่แล้วก็พรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะครับรวมถึงพรบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับก็ขอให้ทุกพรรคการเมืองนะครับอยู่ร่วมกันนะครับก็พวกเราพร้อมเป็นองค์ประชุมตลอดการประชุมในวันนี้เพื่อออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับท่านประธานขอบคุณครับ
มีท่านใดขัดข้องไหมครับ ไม่มีผม จะขอประชุมตาม ระเบียบวาระเดิมนะครับ